สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแมวเหมียวจากเพจฟอร์ดแต่งสวยอยู่แล้วนะคะ รถที่อยู่ด้านหลังของแมวเหมียวนะคะ เป็นรถรุ่น SPORT สี่คูณสี่ สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาค่าตัวเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันทีละจุดเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ตัวนี้กระจังหน้า แรปเตอร์ V หก นะคะ เป็นตัวหนังสือ FORD ค่ะ สาม มิตินูนออกมาจากหน้าตัวรถแบบนี้ทำตัวหนังสือเป็นสีดำตัดขอบสีแดงค่ะ มาพร้อมกับไฟหรี่ด้านบนแบบนี้สวยมากๆเลย ในส่วนของสกู๊ปนะคะทำเป็น two-tone ค่ะ สีเดียวกับตัวรถก็คือสีบรอนซ์เงินค่ะ ตัดสีดำแล้วก็โลโก้มามัสแตงสีแดงนะคะ เข้ากับตัวกระจังหน้าสุดๆไปเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้ากันชนหน้ากันชนหน้านะคะ เป็นของ HAMER ค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนหน้าเหล็ก HAMER รุ่น King Series นะคะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าล่างจูงแบบนี้นะคะ สองห่วงสีแดงจะบอกว่ารองรับน้ำหนักได้ถึง สาม ตันเลย แล้วก็ตัวกันชนหน้าตัวนี้นะคะ ติดตั้งไปกับตัวแชสซีรถนะคะทำให้แข็งแรงทนทานมากๆเลย ในส่วนของด้านไฟนะคะ ก็คือจะมีดวงหนึ่งนะคะ เป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวค่ะ แล้วก็ดวงหนึ่งเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ ไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะว่าหล่อขนาดไหนนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะล้อแม็กใหญ่โตโมโหลานแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ Offset ลบ สี่สิบสี่ นะคะ ติดตั้งเป็นแม็กแวมไพร์สีดำด้านนะคะ แล้วก็ใส่เป็นยาง เอ ที ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ สองศูนย์ นั่นเองค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ยกความสูงของตัวรถขึ้น สอง นิ้วค่ะ เปลี่ยนปีกนกเป็นปีกนกของ Profender นะคะ ปรับองศาสีแดงแบบนี้หล่อมากๆเลย ซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดค่ะ ตัวนี้นะคะ มีให้เลือก สาม แบบ แบบมีหมุดแบบเรียบหรือว่าแบบฟันเฟืองนะคะ ลูกค้าเลือกลายได้ ด้านข้างนะคะ อัปเกรดใหม่ค่ะ ในส่วนของบันไดข้าง เป็นบันไดข้าง HAMER รุ่น Shadow ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีกันลื่นให้ด้วยนะคะ ปลอดภัยมากๆ และในส่วนของใต้โลโก้ตัวนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยเมื่อเวลาเราเปิดประตูรถนั่นเองค่ะ เบ้ารองมือจับนะคะ คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งเรียบร้อย จะบอกว่าคันนี้ติดตั้งเพิ่มก็คือ โซล่ารูฟของ HAMER ตัวนี้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี สว่างมากๆเลยนะคะ สว่างด้วยสวยด้วยนะคะทำให้ตัวรถนี่ดูบึกบึนมากๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ ในส่วนของภายในรุ่น SPORT นะคะ จะเป็นหนังสีดำแบบนี้นะคะ สวยมากๆ เบาะหนังเกรดพรีเมียมเลย พวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปุ่ม push start ด้วยนะ เกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ แล้วก็ตัวจอนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเลยจอกลาง ใหญ่มากๆนะ โอเค ด้านท้ายค่ะ ก็จะเป็น โรบา HAMER รุ่น Night Fury ค่ะ มีไฟด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าในคลิปเห็นชัดไหม แต่ว่าไฟตัวนี้นะคะเป็นสีแดง นะ โรบาเนี่ยยาวมาถึงท้ายรถเลยนะ ในส่วนของท้ายรถค่ะ ก็ติดตั้งกันชนท้าย HAMER เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้ก็คือว่า มีไฟสองป้ายให้ด้วยมาพร้อมกับห่วงลากจูงโอเมก้าแบบนี้นะคะ สีแดงรองรับน้ำหนักได้ถึง สาม ตันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี ทำงานควบคู่กับเกียร์ถอยหลังนะคะ เมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บตัวนี้ก็คือจะสว่างด้วย แล้วก็มันจะสัมพันธ์กับตัวโรบาร์นะคะ สวยมากๆ ได้ทั้งความปลอดภัยนะคะ ได้แสงสว่างแล้วก็ได้ความสวยงามอีกต่างหากนะคะ ตัวนี้ขอย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะ เป็นรุ่น SPORT มีรุ่นย่อยทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นเกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นเกียร์ออโต้ค่ะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นขับสี่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากใช้งานรถรุ่นไหนสไตล์ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยแมวเหมียวมีการมีบริการแต่งให้จบครบวงจรเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย